ตอนนี้เป็นเวลาสิบโมงครึ่งนะทุกคนนะ ทุกคนก็จะหันหน้า หันหน้ามาทางนี้ อ่ะ นี่ก็หันหน้าเข้ามานะคะ หันหน้าเข้ามาทุกคนต่างมุ่งหน้า มาตรงนี้หาตรงที่แม่ลุงยืนอยู่ <laughs> คือเดินเร็วๆๆมาแล้วก็พักสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาก็ โอ้แดดแล้วนะ แดดจัด แดดก็ถือว่าจัดนะ สิบโมงครึ่งนะ เพราะว่าแดดที่เราจะควรตากได้ก็คืออยู่ที่ประมาณตอนเช้าๆถึงเก้าโมงกว่าๆเนาะ นี่สิบโมงครึ่งแล้วแดดจัดนะ ทุกคนก็มุ่งหน้าเข้ามานะคะ มาดูว่าเขามุ่งหน้ามาทำอะไรกันนะคะ เขาจะตรงมาหนึ่งตรงนู้นกำลังมา ขอบคุณกำลังมานะคะ นี่หลามขาว กวักเงิน ขวัญถุง ลูกแก้ว โชคดีเพิ่งออกไปเมื่อกี้นะคะ เพิ่งจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ นี่คือสิ่งที่พวกเขามุ่งหน้ามานะคะ มุ่งหน้ามาตรงนี้ นี่นะคะ น้ำนะคะ ตักน้ำไว้สอง สองโบนะคะ สองถังนะ แล้วเขาก็จะพากันมากินน้ำ พอกินน้ำเสร็จนะ เขาก็จะพากันเข้าไปเล็มหากินใบไม้ในป่า เช้าๆนะ ช่วงเช้าออกมาก็แม่ลุงก็จะเอาเขามาอยู่ตรงท้องนา แล้วก็ล่ามตัวที่มันชอบหนีเที่ยว ตัวที่มันดื้อๆอ่ะ สองตัวสามตัว สามตัวนะคะ ล่ามไว้ เพราะว่าไม่งั้นเขาจะพาฝูงไปเดินเที่ยวที่อื่นไกล ล่ามไว้สามตัวที่เหลือเขาก็จะกองกันอยู่ตรงกลางนาแดดตรงนู้นนะคะ ก็คือตอนเช้ายังแดดอ่อนๆไง ก็เหมาะสำหรับเขาที่จะเดินกินหญ้า เสร็จแล้วพอสิบโมงครึ่งเขาก็จะพากันมา กินน้ำตรงนี้นะคะ กินน้ำตรงนี้ เสร็จแล้วก็จะพากันเข้าไปหาเล็มใบไม้กินในป่า เพราะเนื่องจากในป่ามันมี มันมีต้นไม้ใหญ่ แดดไม่ร้อนจัด เขาสามารถที่จะหลบแดดได้นะคะ หลบแดดได้แล้วก็กินไป สักบ่ายๆแหละ บ่ายสอง ประมาณอย่างเงี้ย บ่ายสอง บ่ายโมงกว่าๆ บ่ายสอง เขาก็จะพากันชักแถวกลับเข้าคอกของเขาตรงนู้นนะคะ นี่จะเป็นแบบนี้ทุกวันนะคะ เดี๋ยวนี่จะถึงละ จะถึงละ แทะเล็มไปเรื่อยนะคะ แทะเล็มไปเรื่อยกว่าจะถึงน้ำอ่ะ มาลูกมา กวักเงินมาแล้ว กวักเงินมาลูกมา กวักเงินจะถึงน้ำแล้วเนี่ย แม่วางไว้ให้แล้วนี่ลูกมา เร็วๆค่ะ เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวขวัญถุงมามันแย่งในนี่มันชอบไล่ กวักเงินมาลูกมาใกล้ๆนี่มา ถึงแล้วถึงแล้ว ก็แทะไปเรื่อยนะ ถ้าเขาหิวก็จะมากินเอง ถ้าเกิดว่ายังไม่หิวเขาก็จะตีวนไปเรื่อยค่ะ แต่ว่าสิบโมงจะมุ่งหน้ามาตรงนี้ เนี่ยมาละ ดื่มน้ำ ดื่มน้ำก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวมีคนมาแย่ง ดื่มน้ำ ส่วนขวัญถุงกำลังจะถึงโบนู้นละ นู่น แต่คนนี้เขาไม่ค่อยดื่มน้ำ ขวัญถุงก็ดื่มน้ำน้อย ส่วนโชคดีอ่ะ ขาด ขาดน้ำมันทนร้อนมากไม่ได้ โชคดีนะคะ มากินก่อนเพื่อนแล้วก็เข้าป่าไปละ อ่าคนนี้ทนสุดคนนี้กินน้ำน้อยน้อยมาก กว่าจะกินนะบางคนเขาเขากินกันสิบโมงกว่าๆนี่กว่าเขาจะกินสิบเอ็ดโมงเที่ยงเลยน่ะเขาว่า อิ่มไหมลูกอิ่มไหมคะ อิ่มยัง อิ่มแล้วใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวแม่จะได้เททิ้งแล้วก็ตักใหม่ให้ลูกแก้วลูกแก้วมารออยู่เฮ้ยอร่อยไหมคะลูกน้ำเย็นชื่นใจดีไหม เอาลูกแก้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะ หมดแล้วถังนี้หมดแล้วเดี๋ยวแม่ตักให้ใหม่ อ่าลูกแก้วปิ้งไก่มาแล้ว เดี๋ยวแม่ตักให้ใหม่ไปกินโบนู้นก็ได้ปะมันไม่มีแล้วลูกมันน้ำเขาไม่กินนะถ้ามีกิน บางบางนี่ไปลูกกินตรงนู้นไปไม่ลอยไม่ลอยไปกินโบนู้นไป เดี๋ยวแม่ตักให้ใหม่อ่ะแม่ตักให้ใหม่นะจ๊ะ ไปไปไป เขาจะไม่กินต้องตักใหม่ให้เขา